ปกติมันต้องมีแบบกระเพื่อมนะ
ใช่แบบ
ไม่กัดอะ
วูบมานี่
นั่นไงอยู่
นี่ไงครับตาสวิงให้พี่ที จะหลุดแล้วก็ อุ้ย
นั่นไงโดนแล้วครับ โดนครับ
ก็คงเป็นอีกครั้งที่ฝีมือไม่เกี่ยวนะครับ อยู่ที่โชคชะตาและฟ้าลิขิต คอกนี่หว่าคอกใหญ่
มีแม่หรือเปล่า
วัดดวงเอา ไปเร็วด้วยคอกอ่ะ
ได้ลงไปแล้วเหรอพี่
อืม ขนาดไม้แรกตีไปถ้ามีแม่มันต้องใส่แล้วป่ะเนี่ยฟองยุบยิบยุบยิบอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามีแม่มันต้องใส่เราแล้วไหมอ่ะโดยหลัก
แต่บางข้อก็ไม่ใส่นะแบบแม่จีบแต่ไม่ใส่
จริงเหรอ
ผมเจอเยอะไอ้ข้อไม่ตียังไงก็ไม่กัดอะ
เหรอ
แต่แม่อยู่อะ
เออ ก็แปลกนะ เนี่ยยังยุบยิบยุบยิบไม่ลงเลย
ไม่เข้าป่าด้วยนะ
อืม
มันตีใส่กัน
แม่มันจะไม่ห่วงลูกมั้งเลยเหรอวะ
เออคิดในใจโอ้ไอไอวิ่งเร็วๆนี่อีกแล้วเจ็บมาแล้ว
อืม
ปกติมันต้องมีแบบกระเพื่อมนะ
ใช่แบบ
ไม่กัดอะ
วูบมานี่
นั่นไงอยู่
นี่ไง วูบมานี่
นั่นไงอยู่ครับอยู่เอาครับเอา
นี่ไง เจอคอกนะ
ไงครับ
มีแม่ครับผม มีแม่
ปลาข้อนะครับ
ปลาคอกครับผมตัวนี้ โอ้ไม่ใหญ่อะ
เห็นหน้ามาดิ
ไม่ใหญ่ เจอรี่ สีชมพูนะผม มีแม่นะตาสวิงให้พี่ที จะหลุดแล้วก็ เอาอีหลุด
เอ้า กำลังจะตักเลย
เห็นป่ะ โอ้โหจบเลย
แม่งพุ่งลง
เออ
อย่างนี้มันจะกัดอีกไหมพี่
ไม่น่าแล้วล่ะ
หาป๊อกยังหายากเลย
ไอ้ป๊อกยังไม่กัดเลยนะแปลก
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีตามดูนแบบนูนมาจะใส่ไม่มีเลย
นั่นไงโดนแล้วครับ
อุ้ย อุ้ย
ไงโดนแล้วครับ
อืม อืมคอกว่ะ โดนจนได้ครับ มุด อุ้ยใหญ่คอกหรือเปล่าวะ โอ้โหใหญ่เลย มุดแล้วว่ะ โอ้โหมุด
แต่ปลาอยู่โอเค
ปลาอยู่เหรออยู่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  โดนจนได้ครับ ไม่รู้คอกหรือปลาปากนะ
ปลาปลาดำเมี่ยมเลย
เหรอ
เนี่ยดำปีเลย
ตาจุ่มสวิงรอเลย
หืม ต้องอย่างนี้สิครับ
เรียบร้อยครับทุกคน สุดยอดเลยต้า ศรัทธาอันกล้าแกร่งเราต้องไม่ย่อท้อ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับ
โอ้โห
สี่กว่า
สี่กว่าครับตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆแป๊บนะ สั่นเลย
ดุ้งเลยอ่ะ
ไม่คิดว่าจะรอดนะวันนี้
ไม่หาใช้อ่ะ
โอ้โคตรใหญ่ครับผม ไซส์สี่ต้องมีนะฮะ นี่นะเพื่อนๆเจอรี่สีเขียวไฟไทเกอร์นะครับผมเขียวเหลืองนะ กับชะโดดำวันนี้นะครับ จากเมื่อเช้าที่ผมทำคอกหลุดไปนะยังได้ปลาดำมาปลอบใจนะครับ ดำเมี่ยมทุกคนไซส์สี่ ต้องมีแน่นอนนะครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวปลดปล่อยแล้วครับ เจอรี่สีเขียวทุกคนฝากไว้ด้วยครับ เหยื่อเด็ด งานชะโดของแท้
ยังไงเพิ่งปล่อยนะ อย่าเพิ่งปล่อยนะพี่โอเคมินมิน ขากลับ
นี่ นี่มิ้นดูนี่
โอ้โหกิโลอ่ะนะหนิง
สี่กว่าต้องมีแหละ
โอ้โหใหญ่มาก
กำลัง
เออ
กำลังขับกลับเลย
ใช่เหรอ
ทางผ่าน
สวยงาม ไปเดี๋ยวปล่อยแล้ว
อยากตกอ่ะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เออ
เนี่ยบทคนจะได้
อืมไปลูก